มิสเตอร์คาร์สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาดู HONDA FREED หนึ่งจุดห้า EL ปี สองพันสิบสาม ค่ะ ราคานะคะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาท เดี๋ยวมาดูรอบๆตัวรถกันเลยดีกว่าค่ะ ห้องเครื่องนะคะ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เดิมแท้โรงงาน รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำแน่นอนค่ะ ด้านหน้านะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ กระจังหน้าโครเมียม และไฟตัดหมอกค่ะ ด้านข้างนะคะ ล้อแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง และคิ้วกันสาดค่ะ ด้านในนะคะ กระจกปรับไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า และปุ่มเปิดปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าค่ะ ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งสามารถใช้งานได้ปกติค่ะ ภายในตัวรถคันนี้นะคะ มีกล้องหน้ารถ หน้าจอ แอล อี ดี ขนาด เจ็ด นิ้ว สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม L Auto ค่ะ และเกียร์ออโต้ ห้า สปีด พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียง และเลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรค่ะ และยังมีกล้องมองหลังอีกด้วยค่ะ เบาะที่นั่งด้านหลังนะคะ เบาะหนังแท้สีครีมเดิมๆทั้งสามแถวเลยค่ะค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับ HONDA FREED หากเพื่อนๆสนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรถที่เต็นท์ได้เลยค่ะ เต็นท์อยู่ถนนกาญจนาภิเษกปากซอย เจ็ด หรือจะ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อที่หน้าจอเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย